ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาเลขธูปของอ้วนน้อย วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหก แนวทางเลขธูปวันนี้ สาม สาม แปด จับวิน สาม สาม แปด แปด และสาม แปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ้วนน้อยบารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ